สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้าสำหรับมื้อนี้จะพามาให้อาหารหมูได้อจ้า อาหารหมูของเฮานี่จะเป็นอาหารหมูลดต้นทุนเด้อค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าลดต้นทุน เพราะว่าหมูป่านี่เลี้ยงง่ายเด้อจ้าให้ผักผสมกับห้ำจ้า อาหารที่ให้เพิ่นมื้อนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยเด้อค่ะ เพราะว่าต้นกล้วยมันมีหลายเนาะจ้าช่วงนี้มันมันจะออกเครือหลายแล้ว ก็เลยแบ่งมาให้หมูกิน ปกติจะบ่ได้ให้ต้นกล้วยเป็นหลักเด้อค่ะ จะมีหญ้า จะมีผักตบ มีผักบุ้ง มีแหนแดงจังซี่นะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นต้นกล้วยจ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตลูกหมูของเฮานำได้สิบสามมื้อแล้วพี่น้องว่าโตเพิ่นจะใหญ่ส่ำใดเนาะค่ะอ่ะเดี๋ยวมื้อนี้จะพามาให้อาหารหมูก่อนจ้าพี่น้อง กะเฮาก็ทำการฟักเรียบร้อยเนาะจ้าฟักกะบ่ได้เฮ็ดยากจ้าพี่น้องแค่หั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วที่นี่ก็ซับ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 ลงเนาะจ้าบ่ได้ยากค่ะพี่น้องมาเดี๋ยวจะพามาให้อาหารหมูกันจ้าเฮาก็จะแบ่งเป็นคู่เป็นคู่เนาะจ้าโตแม่ที่เพิ่นมีลูกก็จะให้หลายกว่าหมู่แน่เพราะว่าบ่ได้ให้ตอนเที่ยงให้พร้อมกันกับหมู่ก็คือเช้าแลงแต่ว่าจะอัดให้เพิ่นหลายๆให้เพิ่นกินอิ่มนะจ้าพี่น้องเพิ่นหมูแม่หมูของเฮาก็จะบ่โซมเนาะให้เพิ่นกินให้มันเต็มที่เลยค่ะกำลังอุ่นอัวเด้มื้อนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าละจ้าเพิ่งได้มาให้อาหารหมูเนาะจ้าแม่หมูของเฮาแม่นี่ที่เพิ่นออกใหม่นี่จ้าพี่น้องก็คือเลี้ยงลูกใหญ่ครบเวลาเต็มที่แม่หมูเฮาจะเบิ่งง่ายๆว่าแม่หมูนี่เลี้ยงลูกดีบ่ก็คือในระยะเวลาที่เดือนในในระยะเวลาเดือนหนึ่งเนาะจ้ะถ้าเพิ่นสามารถเลี้ยงลูกให้ใหญ่ได้ได้น้ำหนักประมาณสามโลครึ่งถึงสี่ถึงห้าก็คือแม่หมูนั่นน่ะเลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกลุเนาะค่ะมันก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเลี้ยงลูกแล้วมันลุจังซี่นะก็คือลูกหมูของเฮาตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณโลกว่าน่าจะได้โลกว่าล่ะจ้ะเพราะว่าเพิ่นให้น้ำนมลูกดีดีพี่น้องแม่หมูแม่นี่นั่นน่ะเวลาลูกให้นมลูกอยู่เบิดมื้อล่ะจ้ะแม่หมูบางตัวนี่จะบ่ค่อยนอนให้นมลูกเด้แต่ว่าแม่หมูของเฮาแม่นี่ก็คือเพิ่นเลี้ยงลูกดีเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยดีใจนำพวกที่เลี้ยงหมูป่านำกันเด้อจ้ะช่วงนี้ราคาหมูกำลังขึ้นเด้อพี่น้องอ่าช่วงนี้ก็น้ำหนักจากสามโลครึ่งถึงห้าโลนะจ้ะเพิ่นจะซื้ออยู่เดี๋ยวนี้สี่ร้อยเด้อค่ะพี่น้องก็คือน้ำหนักจากสามโลครึ่งถึงสี่บางบางแม่ค้าเพิ่นก็อาจจะเอาถึงห้ากิโลช่วงก่อนนี่ที่เจ้าของขายไปประมาณเดือนก่อนนี่สามร้อยเจ็ดสิบเด้อจ้ะพี่น้องก็คือตอนนี้ราคาปัจจุบันเลยก็คือสี่ร้อยค่ะก็คือมีอ่าออกพรรษาแล้วมันราคาก็อาจจะยับขึ้นอีกเด้อจ้ะพี่น้องก็คือดีใจนำนำนำชาวสวนที่เลี้ยงหมูป่าเด้อค่ะ นี่ช่วงนี้ก็คือจะให้อาหารวนกันไปเด้อจ้าหมูในฟาร์มของเฮานี่ก็จะมีอยู่ห้าตัวจ้าพี่น้อง จะมีอยู่ห้าตัวมีผู้สองแม่สามเด้อค่ะ แม่น้อยๆที่เลี้ยงไว้นะก็พอสิผสมพันธุ์และล่ะแต่ว่าเพิ่นยังรับน้ำหนักบ่ได้นี่พี่น้องจ้านี่มาเบิ่งลูกหมูของเฮาจ้าอ้วนตุ๊ปุ๊ก็คือบ่มีการสูญเสียเด้อค่ะขี้บ่แตกจ้าพี่น้องนี่